เอ้
<laughs>
<laughs>
ไอ้ยสวัสดีครับ ก็ไอ้นี่แหละเราเปิดดีแหละทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ
เออ อยู่กันหก คน
แย่หกคนนะฮะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นชื่อให้ตึ๊ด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 อ่าวันนี้จะมาทำคอนเทนต์นะครับ collab กับ
สู้กับ
ครับผม
ย่าพี่พงคุณพีฮะไอพี่พิงกินพีเอ้ยลิ้นพัน
พี่พิงคุณพี
<laughs> พี่พงคุณพีนะเอ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย ถูกแล้ว
เอ้ยสุดยอดนะฮะคือคุณพีเนี่ยครับบอกว่าทำคอนเทนต์อะไรนะ
<chuckles>
คือเรามีหกคน แต่ว่าเราจะไม่ใช่หนึ่งวีหกธรรมดาจะเป็นหนึ่งวีหกแบบที่เราก็กดได้คนเดียวคือนี่
ก็มีสองมือเหมือนเดิมแต่ว่ามีหกหัว
เดี๋ยวผม มีสองมือ มีหกหัวยาไม่รู้ว่าจะวายป่วงขนาดไหนนะฮะ ต้องมารอรับชมกันเลยยา
เป้าหมายของเราคือ Forest
ใช่ฮะ ไม่เนี่ย
ใช่เหรอ
โอย โอย
อันนี้คือเล่นเกินกว่าชนะจนกว่าจะจะแพ้คุณพีหรือว่าจะเล่นไปเรื่อยๆน่าน่าจะแพ้ง่ายอยู่นะผมว่า
ใช่ไหมน่าจะจนกว่าจะแพ้คุณพีฮะ ไอ
ถ้า ถ้าแพ้ง่ายก็
เพราะ เพราะมีแค่หนึ่งเกสเบล
bro อย่าไปกลัว
ถ้าแพ้ง่ายก็ต้องเรื่อย ๆ
เฮ้ยเราต้องมีวางแผนเรามีแท็กติกไหมแบบว่า ถ้าสมมติแบบเห็นไม่ตรงกันนี่เราจะยังไง
ก็คือเดี๋ยวผมกอง
เปิดโหวตอะ
เฮ้ย
หน้าเองใครจะเป็นโก
เอ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เอาเอาไงอย่างงี้
หนึ่ง วี หก ครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมสตาร์ตเกมเลยไหม?
ไอ้ยได้เลยฮะ
ได้ครับผม
เฮ้ยได้
เราเสียโอกาสไม่ติด
ได้ครับ
Let's go
เล่นจนกว่าพี่ฟุงจะชนะ <chuckles>
โอ้คลิป
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่ารีบแพ้เร็วนะ
รอบนี้ เอ้ย
ถ้าแพ้เกมถ้าแพ้เกมถ้าแพ้
<chuckles>
เอาอย่าทำ
เกมแรกอัดใหม่
คลิปจะสั้นไปนะครับ
เอาอย่าทำเอาอย่าทำ
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> ได้ครับ <laughs>
<chuckles>
<laughs>
เราเรากดช้าๆจะได้แบบคลิปยาว
โอเค
โอ้โฮ มีติ๊ก
Let's go
ๆมาแล้วฮะ
อ๋อ พี่ภูมิปิดไปแล้ว
เอ้ย ตื่นเต้น
อะไรอะ GeoGuessr Day
เฮ้ย ถ้าใคร ถ้าใครแบบมั่นใจอะ มั่นใจก็พูดไปเลย Dettol <chuckles>
<laughs> โอ้ no
อือฮึ
ไอ้อันนี้หมดเฮ้ยโอ้โหหมดเดี๋ยวนะ
ตุรกีเอ้ย
How ตุรกี
เอ้ยตุรกี
bro
รัสเซีย
ใช่ไม่ใช่ <chuckles>
เอ้ยออสเตรียไม่ใช่เหรอ
รัสเซียเอาเตียเอาเตียเอาเตีย
ไม่
ใช่ปะจะไป
เตีย
รัสเซีย
เออ
เออ
เดี๋ยวหาหาเมืองนี้มัน
อืม
ให้คุณมาหา
พาพา
ไม่รู้เลย
เอ๊ะแต่
เซล
ออสเตรียเหรอ?
ไม่ใช่ไหมมันออสเตรียใช่ไหม
เตีย เอาเตียเอาเตียเอาเตียเอา
รัสเซียรัสเซีย
โบหลาสี
เตียภาษาเยอรมันเนี่ย
หันไปดู หันหันไปดูป้าย
โอเค
หันไปดูป้ายให้เราช่วยสแกน
ภาษาเยอรมันเนี่ย
อืม ไม่ใช่ใช่ไหม?
โอเคโอเคใช่ละ
ไม่ ๆ หมายถึงหันป้ายแล้วก็เปิดนั่นแหละ
อ๋อโอเค
เปิด map ไปด้วยให้เราช่วยหา
เราแรกไม่เป็นไรชิว
น่าจะขวาก่อนนิดหนึ่งเลย เพราะว่ามันเรียบมาก
เอ้ยเจอเจอแล้วน่ะ
บอกหน่อยว่าทำไมทำไมโบ
ไอ้ไหน
เจอเจอเจอแล้วอ่ะ
หลาสีไม่ใช่
ไหนอะ
ๆอ๋อเนี่ยซ้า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 ย
อ่าเจ็ดสิบสองอ่ะเจ็ดสิบสอง
ไหนออฟ
ซ้ายไวส์
โอ
เออ
โอ้้
โอ้
เนี่ย
โอโมแต่ดูอีก
เจ็ดสิบสอง
W E I Z อะ
ชื่อหนึ่ง แย่ละ
ไอหกสิบสี่แต้มชิว
โอ้ย <laughs> เฮ้ยหนึ่งจุดสามอ่าครับมาเลปะเฮ้ยนี่มีมีมีหินมีหิน
Yeah
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวดูฮะหนึ่งครับสอง
มาเลย
สอง
กลัวละไม่น่าทางซ้ายนะรู้สึกดูจาก vegetation ไม่แน่ใจ
มีอะไรอยากดูไหมเออดังกูดูหนึ่งกับสองเหมือนเดิมนะ
ไม่มีอะไรเลย
น่าจะขวาหนึ่งไอ้นี่หนึ่งสามสองเจอละ
เออ
บันบังกันสิบเอ็ดโลกัวลาบังกัน
นี่ไงดังกันไอ้ตรงไอ้มัสยิด
นี่ไงเอ้ยเนี่ยกำปุงเจอเนี่ย
ซ้ายหรือขวา
ทางขวามัสยิดทางขวาคุณบอลอ่ะ
เนี่ยกำปุงเจอรัวกำปุงเจอรัวคือชื่อที่ติดอยู่
นั่นน่ะคือดังกัน yeah
นี่เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวอันนี้คือที่คิดที่เขียนอยู่ใน
นี่ไง
สิบเอ็ดโล
นี่ไงถูกแล้วดีแล้ว
ที่เขียนอยู่ตรงเวสโตน
งั้นแต่แถวนี้ปะ
ดีแล้ว good good good
โอเค
โอเค
nice แล้วเจ็บฮะพี่พงษ์
ไอ้หนึ่งพันเฮียไม่กดดันอะ
โอ้
อ๋อเดี๋ยวนะ
เอออันนี้น่าจะเซาท์ออสเตรเลีย
เซาใช่ใช่ไหมผมคิดเหมือนกัน
อืม yeah
ก้มไลน์อัพ
อืมมีอะไรอยากดูไหม
ก้มไลน์อัพไหม
ถนน ถนนถนนมัน
เออ
มันมันน่าจะถนนขาวอ่ะมันไม่น่าเจอผมว่ากดแถบนี้ก็น่าจะไม่ไม่เจ็บอ่ะเพราะว่าไม่น่าใช่เวสเทิร์นออสเตรเลียแน่นอนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
อ้าวเฮียโอ้
โอเค
โอ้ยอยู่วิกตอเรีย
เออ
ออสเตรเลียเอ๊ะ
ได้
ก็คือถือว่าถือว่าใกล้
yeah
<chuckles>
หึ
ไป
ไปเลยอะ
ไปหลอกไปรู้คิด
อะไรอ่ะน่าตอนเหนือ
ไม่มีฟอ
น่าจะบ่น yeah
ขอเขียวเขียวหน่อยภาพอย่างงี้ป่ะ
แย่แย่ผมว่าอย่างนั้นได้
yeah yeah yeah
อืม
มันอยู่บนภูเขานิดนึงอะเนี่ย
บนภูเขาไม่นี่ป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็น่าจะน่าจะได้
แย่ผมว่าอย่างนั้นได้อร่อย
เฮ้ยลองดูแล้วกันนะหาเมืองสักเมืองเพื่อถูกโอ้
อืมวนเลย
ข้างบนเลยโอเคเฮ้ย
อืม
ฟิลิปปินส์นะ
ฟรีป่ะ
ซูมป้าหน่อยไม่ไม่ไม่ใช่ป้ายนี้ป้ายเมื่อกี้ป้ายแรกอะ
กัวลามันนัน
ไม่รู้
อืม
ซูมออกหน่อยดูดูโพสต์ครับมีต้นปลาไม่นึง
ทำไมโทรศัพท์แปลก
ซูมซูมไปเรื่อยข้างๆเรื่อยๆได้ไหม
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ไอ้รั้วเนี่ยไอ้รั้วที่อยู่ข้างๆเนี่ยผมเห็นบ่อยมากแถวบางกลางเห็นบ่อยมากๆแบบเกาะปะไนแล้วก็ใกล้
น่าจะเลตอนนี้คิดว่าเลเต้
ๆโอเคเชื่อเชื่อคุณเลย
แต่ว่าแบบขอขอดูเรื่อยๆได้ไหม
เดี๋ยวเลเต้อยู่ไหน
กดออกไปก่อนก็ได้เราก็หมุนไปเรื่อย
นั่นแหละคุณบอลซูมนั่นแหละนั่นแหละเลยเต้
เออ อ่า อืม
กดแบบ เลเต้ เออ กดเลเต้ก็ได้ ก็ เลือก
โอเค โอ
ฮะ
้
อ้าว
อ้าว
อ้าวอันเนี้ยอันเนี้ย
อ้าว
What ฮะ
ไม่เท่าไหร่เราไม่เท่าไหร่แต่เนี้ย
อ้าว <laughs>
<laughs> โอ้
เตรียมเกเชมด่วน
โอ้โฮคิดแทบตายฟิลิปปินส์
เออเกเช่บอกไลฟ์
คุณพี่กดต่อชัวร์
เย้ เย้ก็ Game 2
Let's go Game สอง Let's go bro
<chuckles>
<chuckles>
รอบที่แล้วเรากี่รอบนะ
ไปกันต่อ
สี่เปล่า
ไม่กี่รอบ
สี่สี่แล้วฮะ
สี่หรือห้า
มี สี่เปล่า
อ่า
ชอบเกรงใจอ่ะ
อืม
ขอบเกรงใจ
สมบัติของผู้ดี
อินโด
อินโด
เอ่ออันนี้สุมาตราไม่ก็เอออันนี้น่าจะสุมาตรา
มา
น่าจะแบบ South
ไม่ก็ไม่ก็
เฮ้ยมี
ไม่ก็สุรา
Sumatra เอ๊ยสุมาตรา
สุราเป็นไปได้
มีชื่ออะไรปะ
ไม่น่า
นะ
ไม่มี
ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีอะไรพวกเนี้ยแต่ดูบ้าน
บ้าน
เย่น่าน่าน่า
คิดว่าแบบ South Sumatra Lampung อะ
เซา
ขอดูรอบ
อืม
ๆเดี๋ยวอืม
อืม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่สุราใช่ไหม
อืม
ไม่น่าใช่
ไม่
ไม่
อะเพราะ
น่า
ดีเลย
ว่ามัน
มีต้นปาล์มน้ำมันปะ
หลังคา
แต่ธงแบบมัน
เออผมว่าจะมีหลังคาอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
เอ๊ะน่าน่าจะ ลอย่างงี้ต้อง
ลำ
เออน่าน่าจะทางเซา
Lampung นั่นแหละ
ท์
เย่เย่ลำ
เออ
เออ
ปงผมว่าลำปง
เย่โอเค
yeah โอเค yeah ลำปง
ลองลองไลน์อัพเล่น
pretty good
กดสุลาเวสี
ๆโอ้
โอ
อืมโอ
จำ
้
เค
โอเคได้
อืม
อืม
อืม อ๋อ
แปลก
อืม
เหมือนแถวเดิมเปล่าเนี่ย
ผมอันนี้ผมว่าเวสเทิร์นออสเตรเลียรถสีฟ้าดินแดง
อืมแดงดินแดงดิน
รถรถอะไรอ่ะรถรถสีอะไรอ่ะรถสีฟ้าอ่ะ
ฟ้าฟ้าฟ้า
สีฟ้า สีฟ้า
อืมนึกว่า
yeah
เวสเทิร์นตรงไหนถ้า
yeah น่าจะเวสเทิร์นออสเตรเลีย
ถ้าเวสเทิร์นตรงไหน
อันนี้ผมไม่รู้ว่าตรงไหนแต่ yeah ไม่ไม่ข้างล่างไม่ข้างล่าง
ไม่ล่างขนาดนั้นใช่ไหมอย่างงี้ป่ะประมาณนี้
yeah yeah wait yeah
เอาเอาขึ้นไป
can can
โอเคโอ้
nice
ไม่ข้างล่าง
อ้อ
มันไม่ล่างไม่เหลือแต่ว่าเราถูกรัด
เย้
อืม
เอาละฮะ
อือฮึ
ว้าว โอ้ย ที สองรอบ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้โหอันนี้โคโลเนี่ย
ไม่ปลา
เย่เย่เย่
โอ้โห
ผมล่างโห
แล้วคุกคุก
ล่างแต่ไม่มีเขาอ่ะใช่ผมว่าล่างขวาเนี่ยอ
ฝั่งขวาแอนดีปะ
เอาเลยครับ
ย่างเงี้ยเออสองตรงเลยฮะเขาดูอยู่อีกอ่ะ
ผมว่าเส้นขาว
ใช่ใช่ผมว่าเส้นขาว
ไม่เหลือไม่ไม่เหลือ
<chuckles>
มีเขาอะไรไหมเอ้ย
ประเด็น
นี่
มีแล้ว
คือจะมีเส้นหรือเปล่า
มันฝั่ง ฝั่งขวาแอนดีเนี่ย
ขวาพอดีเลยผมว่าอย่างนี้ละ
อื้อฮือซูมสุด
โอ้ยซูมขนลุก
<chuckles> ซูมสุดซูมสุด
โอ๊ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแบบนี้ละโอเค
โอ้
อื
โอเค
โอ้
ม
ใกล้กว่าใกล้กว่าใกล้กว่าถือว่าไม่เสียไม่เสียศักดิ์ศรีชาติชาติทหาร
<laughs>
อ่า
อืม
โอ้ อ๋อชิลี
ชิลี
อืม
ใต้ขนาดไหน
อืม มันมีมันมีต้นปาล์มด้วยอ่ะ
The
อือฮึ
ผมว่า
Concepcion ไง
ผมอืมไม่น่าเออหรือ
อือฮึ
ไม่น่าใต้ขนาดผมว่าแถบบอลบอลดิเวีย
โอ้ ไม่นะ ใช่
เออเลือกซูซูซูมเข้าไปอีกนะครับ อันเนี้ยเอ้ยมัน ไม่น่าไม่น่าไม่ใต้ขนาดตอนต้องปกติทะเลนิดนึง
โอเคได้ งีบไปหรือว่า
ขอดูอีกรอบนะรอบ
ก็สูงไปหน่อย เปล่า ลง
ๆเฮียไม่ไม่เฮีย
ไม่รู้
แต่ว่ามันไม่ใต้ขนาดนั้นแน่นอนอะไม่ต้องกลัวเลย
อืม นี่ปะ
เอ้ยแคน
โอ้
โอ้เนี่ยสูงเลยอะ
โอเค
โอ้แต่ทะเลนี่โอเค
<coughs>
เออ เมื่อกี้มันไม่เหมือนไอ้เนี่ย Viña del Mar
โอ้
ขาว
ฟิลิปปินส์
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม Yeah
ซูมบ้านให้หน่อยได้เปล่า ใกล้ ใกล้ ใกล้ๆบ้านอีกฝั่งหนึ่งอะ
ใกล้ๆ อ่าอ๋อโอเค
อีกฝั่งหนึ่งอะหันหลังอะ แก เออ ไม่รู้เลยอะ น่าจะ Mindanao มั้ง
แต่ถนนแคบนะถนนผมว่าถนนมันแคบมากเลยถ้าจะเป็น
ไม่งั้นก็แบบ Negros
คุณ
นิวยอร์ก
มันมี
คิดว่าไง
ผมว่าขึ้นสูงกว่าหน่อยไหม
เอ่อแต่นี้
อืม
อ้าว
อุ้ย
อ้าว
โอ้ย โอ้ shit
อ้าว
อ้าวคลิปไว
โอ้โห
เอือ
อ้าว
เอ
เชื่อ จบแล้ว
จบไป
อ
โอ้ยมาเล how how มาเล bro
ว่าทำไมคิดไม่ออก Bro ทำไมคิดไม่ออก
อ้าวเออ
เฮ้ยจบไวเอาใหม่เอาใหม่
Oh no What?
เทคสอง เทคสอง เทคสอง
เทคสองเทคสอง
เทคสองเทคสองเราคุณพีเปิดไหมต่อ
เทคสอง เทค สอง เทค สอง
เทคสองเทคสองเทคสอง
<chuckles> เทคสอง
พิมพ์พิมพ์ พิมพ์พิมพ์พิมพ์
พิมพ์พิมพ์ เทคสอง
เทคสอง เทคสอง
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
One more game
เอ อ
Best of สาม Best of สาม Best of ห้า Best of ห้า <chuckles>
เบสออฟห้า
เหี้ย
<laughs>
<laughs> ได้ได้ได้อันนี้เขาเรียกว่าการด้นสดที่ดี
<chuckles>
โอเค Game สาม go go คุณมาพิมพ์เลย
โอโอเค
<laughs>
nice
<laughs> <chuckles> ที่ ที่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
Why มาเลเซีย
นั่นสิ
เอ่อ มัน เสาไฟอะ เสาไฟ Mainland มาเลย์
อ๋อมันสติ๊กเกอร์ดำเหรอ
อืม
โอ
เลย
ไม่เห็น
้
มัน Four Top ครับผม
โอ
มัน้มีวงกลม สอง วงอยู่ข้างบน
โอ้ what
โอ้เดี๋ยวนะ
โอ้
ไม่เคยเห็นไม่
โฮ
อืมเมื่อกี้
เคยรู้
เออว่ะ
มัน
เออ
โอ้โฮ
แต่ว่าแต่ว่าในฟิลิปปินส์ก็คือแบบในฟิลิปปินส์ก็คือแปลกมากอะไม่เคยเห็นเลยอะ
อ๋อ
มันมีสติ๊กเกอร์ดำด้วยนี่
เออใช่
ใช่ ไม่มีใครสังเกต
ใช่ๆ
โอ้โอ
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
โอ้โ
<laughs>
ว่าคิดไม่
อ
เมื่อกี้เมื่อกี้คิดว่าเป็นฟิลิปปินส์ไงก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ซูมดู
ออกเลยฟิลิปปินส์ จะเป็นที่ไหน
เพราะเออมามาเลมาเลไม่เคยไม่ค่อยเจอต้นสูงๆนี้นะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันยามัน coastal
ว่า
เออ แล้ว แล้วรอบไอ้ออสเตรเลียตะวันตกนี่ <chuckles> เพราะอะไรครับ?
อ๋อ
แล้ว
ไอ้
เออมัน
พิมพ์การ์ดพิมพ์การ์ดค่ะ
ดินแดงรถฟ้าครับ
เอ่อทีมการทีมการดินแดนรถไฟ
อ้อ
รถฟ้าผมผมแทบไม่เคยเห็นในควีนสแลนด์เลยไม่เคยเห็น
รถ อ้อ โอเคครับ
เนี่ยเห็น
<chuckles>
yeah
ผมผมตกใจเลย
อี
ผมเห็นต้นไม้มันลำต้นเข้ม ๆ ผมเลยกด Queensland <chuckles>
โอ้
ต้องเบทห้าแล้วฮะ go go go
เฮ้ย <chuckles> ไม่ต้องห้าม
yeah
What <chuckles>
อือฮึ
เกมสุดท้าย
ต่อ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 
ต่อต่อต่อ
จบเร็ว
ไปแล้วสามไปแล้วสาม
ต่อเดี๋ยวกำลังสนุกกำลังสนุก
เกิน อืม
เออ
เฮ้ย อา ๆ Best Best of สาม ครับ Best of สามอาต่อ
ไม่ต้องสามสาม
ไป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 
เอ้
ๆ ๆ ๆ ๆ
ไป
ยเฮ้ยต้องเอ็น
เออ <chuckles>
พี ซี อ่ะเปล่าอย่างงี้
เอาตอนนี้มันหนึ่งหนึ่งไงตอนนี้หนึ่งหนึ่งอ่ะตอนนี้มันยังหนึ่งหนึ่งอยู่อ่ะ
เฮ้ยโอเคมาได้
เราชนะไม่ขาด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกมไวเออว่ะเมื่อกี้เมื่อกี้จบเลย
บอสนะ
เออ เมื่อกี้แบบ
โอ้ส่งเกมแรกอย่างดี
อืม แล้วทำไม ทำไมทำไมเป็น
เออ
Mindanao ส่งไปที่บ้านแล้วมันเป็นลายแบบนั้น
อ่า let's go
แต่ถนนนะถนนมันไม่ค่อยฟิลิปปินส์นะมันแบบมันลาดยางอ่ะมันไม่ใช่คอนกรีต
เออใช่ ตอนนั้นคือแบบ convince ไปแล้วอะว่ามันเป็นฟิลิปปินส์
เออโอเคมา
มาแล้ว
เอเลี่ยนปะทะเสือใครชนะ
เอ๊ะ
อืมภาษาอะไรนี่
เดี๋ยวนะ
อัน
มันคือที่ไหนอ๋อ
<unintelligible>
รอบ
เออคือคือรถดำป่ะครับรถดำป่ะหันตูดหันตูดดูตูดเนี่ยไปรู
ดำปะ ไปดูไปดู
ไปรูไปรู
ไม่รู้ไม่รู้
เปรู
อ๋อ
เปรูบน
รถ รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กเมตา
อ๋อ yeah
เหี้ยเออแต่ตอนเหนือแต่ว่าเหนือแค่ไหนอันนี้คือคำถามอะ
มันอะไร นี่นี่เลยปะ
น่าจะตรงติดชายฝั่งเพราะมันมันไม่มีภูเขาอะ
เอ้ยไม่ใช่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  มันต้องแบบอยู่ข้างล่างอะข้างล่างกว่านี้แต่ผมไม่รู้ตรงไหน
ชายฝั่งที่ไม่มีหุบเขาเออก็นี่ไป
โอ้โฮ เออ อย่าง เงี้ยอะไรเงี้ย
Yeah can can try
ลองเลยปะนะลองนะอ่าโอเค
ไม่น่าไม่น่าเจ็บมากอะเอาแรก bro
กันร้อน ก็เหมือนเป็น Southeast Asia
โอ้
ว้าว
โอ้โฮ
พี่พิง
แปดร้อย
เออแต่เราก็กดตกกดตรงทะเลทรายนะก็
เออจริงๆ
ไม่เป็นไรหลายแต้มชิวๆชิว
เอ
<chuckles>
ออ่าซอย
ๆแล้ว
โอ้
ไม่รู้อะไลน์อัพเลย
ขอดูอะไรกัน
เส้นผมว่ามันหาได้นะ
เหมือนเส้นบอร์เดอร์
เขาเลย
มันหาได้นะเนี่ย
เหมือนเส้น border
Border ไหนครับเนี่ย
บอลได้ไหน
border ด้านบนติดอันหนึ่งเหมือนนามิเบียแต่ไม่น่าใช่
อ้าว Bro
อ้าว
Bro บอกเหมือนเส้นนั้นแต่บอกไม่น่าใช่
อ้าว
คุ้นๆเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
โอ้ยอ่ะตื้อ
มันโล่งมากเลยอะ
ๆใช่ไหมมันไม่มีอะไรเลย
ใช่มันเขียว
อันนี้ผมไม่รู้แต่ก็คือมีความเป็นไป
ตรง
อืม
ได้ว่าแบบ
เส้นติด Botswana แต่ด้าน
อ๋อ
ด้านล่างก็อาจจะเป็นไปได้นะแบบ
มีภูเขาเปล่าข้างหลังไอ้ทิศใต้มีภูเขา
ใช่
มีภูเขานะ
ไม่มีเลย
ก็มันใช่ภูเขาปะ
เออว่ะ
อ๋อ เออว่ะ
อืม
โอ้ยแย่ละ
ไม่รู้อะแต่แต่ว่าไม่ทัน
เมฆ
ไปไหนไปไหนไปไหน
กดกดให้ไม่กดให้ไม่
นี่ผมกดนี่ละ
เนี่ยตรงตรงนั้นอะ
เจ็บเยอะ
ตรงนั้นแหละ
มันอยู่แค่ชายแดนเปิด
ไหน
ว่าแถวเนี้ย เออ ตรงที่คุณบอลกดไปแล้วอะแถวนั้นแหละ
ใช่มั้ง
โอเคเนี่ย
ไม่รู้อะ
เออ
ไหนอ่ะ
อันนี้ก็ line up อยู่นะ
อู้อ้าวแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
ถูกเส้น
Let's go
สวย
โร
Border นะคุณเคนแต่ว่าพี่แต่ว่า border Botswana
<chuckles>
แต่ก็เข้าเข้าใจ
เออ
logic นะว่าแบบมันโล่งๆใช่ไหมไม่มีอะไร
Yeah, yeah.
เนี่ย
Oh.
อืม
เอ๊ะไม่ใช่
โคโล
อือฮะอืม
Let him cook
โอ้โห
เอาเลยฮะ
ไว้ยากแฮะกลัวจังเลยอะ
เอออันนี้ยากอะ
มีอะไรให้ดูไกลๆอืมเขาเขาปกติอืมนี่ถึงโอ้ยยากอะอันเนี้ย <laughs> ไม่รู้อะ
เออ
เออ
โปโลถ้าไม่ใช่โปโลก็คง
มันคูณมันคูณแค่หนึ่งจุดหกอะไม่น่าไม่น่าเป็นไรมาก
ผมว่าแบบอืมมันดูคล้ายๆไปหมดเลยแบบยำยำอ๋อ
หนึ่งวิ
อ๋อโอเค
อ้าว
อุ้ย
โอ
พี่พิง
ผม้ข้ามมาเดนแล้ว
เอาสิ
โอ้ no จบเกมไหมเนี่ย
แน่เลย
โอ
โอ้แล้วจบ
อือ
้
เกมมา
โอ้
รอ
โอ้โฮ เกมสั้น
จี จีซะ
<coughs>
เนี่ย
อือ Best of ห้า ครับ เกม สี่
นี่
<chuckles> คุณพี่บอก
นี่
<laughs>
งั้นเบสออฟห้าไปเลย
โบห้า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 
<chuckles>
<laughs>
เออ <chuckles>
อ้าว คนจีน คนจีน
เอาพี่มืดไปแล้ว
อ๋อเทาไปแล้ว
แล้วคุณพีปิดคลิป
ยังหน้ามืดอยู่
โอ
แล้ว
้
โอ
โฮ
้
เออยังไงเราก็ชนะอยู่ดีสองหนึ่ง
yeah
<chuckles>
สวยงามสวยงามฮะแอบเซ็งไปหน่อยแบบว่า <laughs> เฮ้ย S I P มา let's go เค เอฟ ซี
เออ จี จี <laughs>
ไอ้ จีครับ
โดนละโคลอมเบียทำไมพระอาทิตย์อยู่ทิศเหนือก็ไม่รู้
ไอ้
<chuckles>
เอาอบเอาไม่ได้หมุน
นั่นเดี๋ยวแค่เส้นศูนย์ศูนย์ครับมันก็เลยโดนกินบ่อย
แค่ใช่ใช่ ผมว่าผมว่าจริงเส้นสุดๆเชื่อไม่ได้เลยอะแบบ
นั่นสิครับ มัน น่าจะฤดูด้วย ใช่ ๆ
ใช่ต้องพอดีเออ
เฮือ
อย่างนี้ต้อง best of ห้าฮะ
ไอ้
โอ้โฮ Best of ห้า
เอ ดี เอ็ม พี ซี ฮะแถมแถมแถม
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ย แถม เอ็น เอ็ม พี ซี อา ๆ ๆ Let's go
อ่าอ่าอ่า
โอ้โ
อา
เอาเอา
อ่
ฮ
เอาเอาเลื่อนหนึ่งหมื่น
า
อา
เลื่อนหนึ่งหมื่นนะ
เลือดหนึ่งหมื่น
เลื่อนหนึ่งหมื่นเลื่อน
อาเริ่ม
อ่า
หนึ่งหมื่น
เริ่มไป เริ่มไปต่อแล้ว เริ่มไปต่อแล้ว <chuckles> Let's go ครับ
ยาว
<chuckles>
<chuckles>
airtime เอา airtime
เริ่มยาวเริ่มยาว
Special Community Video
เย้ฮะ
<chuckles>
ชื่อวิดีโอคือแบบ ทีแรกว่าจะ จนกว่าจะชนะ ตอนนี้ไป
เออ
พี่ภูต้องวางแผน
เออ
<chuckles> พี่ภูจะใส่ยังไงเนี่ย
กันนะ
อืม
พี่พุ่งดีดุกดี
ผมจะตัดไงผมไม่ตัดแล้วนะผมหลบงี้เลย
อือฮึ
รอเซาท์แอฟริกา
South
อเมริกา
อา
อยู่ขวาไหมครับ
yeah ไม่ไม่น่าล่างไม่น่าล่าง
Pretoria
โอเค
ข้างบน yeah
อืม
Oh, yeah yeah.
ไป Pretoria
ผมว่าแถบ yeah ผมว่าแถบ
นิดหน่อย
Johannesburg maybe
โอเค
อืม
Korea Pretoria
โบนันไซ
เราเรียนได้ตัวกด
yeah ผมว่า yeah แถวนี้แหละผมว่าได้
โอ้
I see
ไอ
เฮีย
พิทยาโจฮันสเบิร์กก็ตรงเดียวกัน
แย่
โจฮันเนสเบิร์กโจฮันเนสเบิร์ก
Pretoria
โอ
รัสเซียปะห้รือแคนาดาเอ้แต่
โอ้
รัสเซียรัสเซียมีแค่แอเธนา
มีนี่แล้ว
อืม ครับ
แต่ก็ดี
คุณเก้นคุกเร็ว
โอเค
มันแปลกมากเลยคุณมัน
คิดว่าไง คือถ้าผมมาผมว่าผมว่าแถวเนี้ยแบบอย่างเงี้ยแบบ
คุณเก้นพูดอย่างนี้ทุกรอบ
เพราะว่า
สักอย่าง
อืมน่าได้นับน่าจะแต่นั้นแหละคุณมัน
โอเคแถวๆนั้น
<chuckles>
<laughs> ขอบคุณครับ
อืม
เอ่อ
อยู่ที่คุณมัน
คือขวากว่านั้นนิดหนึ่ง
เส้นขาวขวาคนนั้นนิดนึงอ่ะ ขอไปไหม
เออมาก ๆ ไป
อ่าอ่ากลับมา
<chuckles>
<laughs> โอ้โหข้างบนโอเค
โอ
อ้าว
้
โอ้โฮ
how
โอ้ย เออเจนสามเกียร์
เขาไม่มีอะไร
เฮีย
Unlearnable Russia Park อะคุณกึ้ง แต่มันมีแค่เจ็ดสีอะ
เซเวลมันเซเวลเมตาคุณ
เนเธอร์แลนด์เหรอ เบลเยียม
อะไรอะ
ถ้าแบบ ตอน
ฮะ
ยูส
อืม
ตอนก็
อืม
เออ มีสีอะไร
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
คิดว่าไงอะ
เบลเยียม
เบลเยียมไป
เป็นเบลเยียมแล้วแหละ
เนี่ยคิดว่าเบลเยียม
โอเค เออฮะ ก็ตรงไหนดีปะปาเนี่ย
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเนเธอร์แลนด์ก็ไม่แปลกใจ
โอเค
แต่ว่าเส้นถนนมันก็ไม่เนเธอร์แลนด์เท่าไหร่
<clears throat>
อ่ะ
อ้าว
เยอรมัน
อ้าวเยอรมันว่ะ
เยอรมัน
<laughs>
Whoops
เอีย
เออ
คูณมันเยอะไปอ่ะคูณมันเยอะไป
ประเทศเดียวกันหมดนั่นแหละ แยกตัวคนเยอะมาก ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อ
อะไรอ่ะ
โอ้
า
มันไม่มี Pro Top อะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย <chuckles>
แต่น่าจะฝั่งเหนือนะ
ดูต้นไม้
เพราะว่า เพราะว่าไอ้ อีวา Guy
What if ฮอกไกโด
ใกล้วะ
เนี่ยต้นไม้ก็เตี้ย
มันทางเหนือ
อืม
ถึงฮอกไกโด
ต้นไม้เตี้ยน่าจะเหนือ
น่าจะแบบเหนือ
ไหม
Sendai ขึ้นไปอะ อาจจะ Hokkaido ก็ได้ ไม่รู้
maybe try yeah กดกดตรงกลางแล้ว
คิดว่าไงหรือลองอย่างนี้ไหมเผื่อเผื่อ เนี่ยคนเนี้ย
ไม่
ฮอกไกโด
ผมว่าไม่น่าฮอกไกโดเอ้ยหรือว่าเป็นไปได้
ผมว่า น่าจะไปอืม
ยังไง
อาจจะแบบ Hako Hakodate ไหม Hakodate ก็ได้
เอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาคนเตะ
Hakodate
เออคน
โอเค
ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้แหละ
โอเคอ่านิดนึง
โอเค let's go let's go let's go
นิดนึงนิดนึง โอ้โหโฮเก
โอเค
โอ้
โด
ลม
ขอบคุณจริงด้วย
ซัปโปโร
โอเคใช่
โอเคซัปโปโร nice nice nice
เฮ้ยไหนขอสัญญาณ
อืม
นอร์เวย์
นอร์เวย์
โอ้โฮ ตรง ตรงขนาดนี้
โหสูงเลยปะ
โอ้โฮ
แบบ
มันมันโดนมันโดนเกณฑ์บ่อยอะประเทศเนี้ย
สูงแต่ไม่สูงมาก สูงแต่ไม่สูงมาก
เนี่ย เนี่ยผมว่ากดตรงนั้นอะได้นะนาวิกอะ
ตรง
อืม
นาวิกโยธิน
ตรงตรงนี้ใช่ไหม
Yeah, yeah, yeah.
โอเค
มีไอตอนนั้นแหละครับ
โอเคกดละ
Let's go
ได้
Let's go
เอาเลยครับ
โอ้ จี จี
โอ้
โอเค
สวย
yeah
อุ๊ย Forest
จีจี
จี
sorry จี จี ครับเอ้ยพิมพ์ไปเมอร์ลินบอกอุ้ยฟอร์เรน
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
Bro
โอ้ยเดี๋ยวได้เปิดศึกอีกหนึ่ง
เดี๋ยว ๆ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 
บอกหลังไม่หลังไม่เฮ้ย
จี จี ครับ <chuckles>
จี จีครับพี่สุดยอด
จี จี ครับ
แย่จีจีฮะ
ดีครับ
โอ้โฮ รอบนอร์เวย์ ผมไม่รู้เลย แล้วรอบญี่ปุ่นทำไมกดข้างบน <chuckles>
เอ้ยเอาละทุกคน
คุณมิลินคอกายวายตอนเหนือครับแล้วก็ต้นไม้เตี้ย
สมัยเตี้ย
มันก็แบบ
แย่
ยิ่งเหนือยิ่งเตี้ย
อ๋อ มัน อ๋อ ๆ Northern White โอเคครับ <chuckles>
Yeah
แย่
นอร์เวย์ก็ภูเขาใช่ไหมครับเนี่ย?
ใช่ฮะมันโล่งแบบแปลก
ต้นไม้เตี้ย
อ้อ
ๆต้อง
โอเคครับ <chuckles> เฮ้ย พี่พุง
อี
พี่พุงอึ้ง <chuckles> ผมอึ้งเลย <laughs>
อุ้ยดูแต่คุณพีสุดยอดนะครับ
ๆถ้าใครอยากดู พี โอ วี อีกฝั่งหนึ่งมาดูที่ช่อง PadPrikGaengGai ได้ครับ
โอ้ยขายตรง
เออ
<laughs> ลิงก์อยู่ทางด้านล่าง description ช่องคุณพีฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
เออ <chuckles> เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้วยอะ <chuckles>
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มัดมือชกสุดๆ
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
พี โอ วี PadPrikGaengGai ครับ
yeah ใช่ครับและ The Gang โอเคเรายังไงต่อดี
โอเคครับ
ปิดคลิปยังครับ
เฮ้ย เดี๋ยวผมปิดคลิปหลังไมค์ครับ <chuckles>
ไอ้
โอเคครับ
เฮ้ย
เอางั้นเราปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
ครับ
<chuckles>
ไว้ตรงนี้
<chuckles>
<laughs> โอเคเดี๋ยวนะ
เป็น footage
ก็
ตรงนี้ก็จะบอกว่า
แบบ
แต่ถ้าใครจะอยากสั่งคุกกี้นะคะ
ไม่ไม่ดิ
ไอ้
ผมมีร้าน คุ ร้านซอฟต์คุกกี้ของผมเอง
อ่ะใช่ครับเดี๋ยวช่องผมแกะขึ้นไว้ให้ด้วยฮะนี่อยู่ทางซ้ายข้างบนด้วยข้างล่าง
ไอจี Doodie Cookie นะคะ
กำลังจะมีรสชาติใหม่นะครับ
yeah เฮ้ย spoil ได้ไหมฮะหรือไม่
<chuckles>
ใช่ครับก็
spoil เฮ้ย
ไม่ spoil ให้รอลุ้นกันเอง
รอติดตามฮะ yeah
สปอยล์แล้วไม่ใช่เหรอ?
อ้าว <laughs> เย้
<chuckles>
เอ๊ะ ทำไม ทำไมผมรู้อะ
ไอเอา
อ้าวรู้ได้ไงกัน
อ้าว ก็เอาลง Story แล้วนี่
ไม่เขา เขาลงใน ลงสตรีมไม่ใช่เหรอ?
อ้าว
เอาเป็นว่าไอ
อ๋ออ๋อโอเค
จีดุกดี้คุกกี้ฮะไปติดตามไว้ได้
<laughs>
ใครอยากรู้ดูใต้คอมเมนต์นะ
ไอ <laughs> อ่า ไอ จี ดุกดี้คุกกี้อยู่ใต้คอมเมนต์
<chuckles> อยากรู้เม้นต์ เม้นต์ก่อนค่ะ เม้นต์กดเม้นต์กดไลก์
ใครอยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
โอเค ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะสำหรับคลิปนี้เย่เจอกัน เย่ในโอกาสต่อๆไปฮะ
Yeah.
ครับ
บ๊ายบายครับ